กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องและหมู่เพื่อน FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวตุ๋งในช่อง YU NI DER เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้เปิดคลิปอยู่บ่อนถ่ายคลิปอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบเวลาบ่าวตุ๋งถ่ายคลิปบ่าวตุ๋งมักลืมตลอดเวลาเปิดคลิปเนาะบางทีก็เปิดพลาดก็เลยแบบได้มานั่งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะและมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันไถนาจากคลิปก่อนหั้นแหละเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งมื้อที่สองเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบนี้ก็น่าสิเป็น EP สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเอาเนาะพี่น้องว่าสิมีความม่วนเฮฮาแบบใดก็เข้าไปฝากรับชมติดตามคลิปที่สองในเด้อพี่น้องเด้อก็คันเบิ่งคลิปนี้จบก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากรับชม intro ในช่องบ่าวตุ๋งก็ได้พี่น้องก็เลยพี่น้องไปกันเลยเอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวตากำลังย่อไถมาสิประกอบไว้ลงไถนาเนาะพี่น้องเนาะบ่กีฬาก็ท่าอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งวิธีการใส่แล้วก็ลงไปไถนาพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวตาเราเจ็บมือเนาะพี่น้องเราหนักแฮง
บักมือกูไม่ใช่นั่นได โอ้โห
มีเออเนาะพี่น้องติดรถไถกำลังสิลงไถเนาะบัดนี้
ท่านเขาแล้วเข้าใจผิดเนาะบอกผิด
จากมื้อวานนี่ไถตัวนั้นเนาะสองไร่ไร่ใหญ่แล้วเริ่มมาไถไร่น้อยเนาะไร่น้อยนี่ไร่หนึ่งเนาะจักทางใดแหน่เนาะบ่กีฬาทันได้บอก
เอาสบายดีเนาะวันนี้ก็มาพบกับเช่นเคยเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะเพราะว่าบรรยากาศดีเนาะมื้อนี้นั่งไถนาซอยเสียวเนาะต้นเราเนาะไถผู้เดียวงงๆอยู่ไกลเดียวเนาะไปดูเรา
คือพ้นแล้วพี่น้อง
ฝนก็สิตกมื้อนี้บรรยากาศก็ดีเนาะแถวรอบๆนี่ก็ดีเนาะ
พี่น้องไร่น้อยนะสิไถสบายกว่าไร่ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าแป๊บเดียวแล้วนักฝึกไถนาไร่เดียวนี่ก็สิแล้วล่ะ
สภาพ
ไถหมดมือก็บ่แล้วไฮ่เดียวไถแบบนี้ <laughs> บ่รู้งูก่าย <laughs> มันบ่แล้วพี่น้องแบบนี้
ตอนนี้เบาตุ๋งเฮาก็ได้มาเก็บกู้งานที่เบาต้าไทยอันขดเขี้ยวเนาะส่วนเบาต้าอยู่พุ่นเนาะนางโจโกโจโกอยู่พุ่นเนาะเก็บงานก็ได้ระดับหนึ่งเลยเนาะสื่อแล้วจากที่โคตรเที่ยวของใดเนี่ยสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง YU NI DER เนาะมื้อนี้ก็มาไถนามื้อที่สองเนาะเพราะว่าซ้ำให้มันแล้วเนาะให้เดียวนี่ให้น้อยนี่เมื่อวานนี่เมื่อยก็เลยเมื่อเนาะแต่ก็ฝากติดตามอันช่อง YU NI DER ในเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่งตอนจับไก่ไปต้มเนาะยังสิมีต้มไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
น้องพี่น้องแล้วไปที่เรียบร้อยบัดนี้มีไอเดียวนี่เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิขึ้นไปเบิ่งคือบักกีฬาเว้ากันกินนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้องไปกันเลยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิได้เปลี่ยนตีนรถกลับขึ้นบ้านเนาะเดี๋ยว
การนี่เนาะตีรถไถก็เพราะว่ามันก็ต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างเนาะเพราะว่าเอามันตีรถไถมางัดเพื่อสิได้หันตีเหล็กสะดวกสบายเนาะได้สร้างกีฬาได้ไหวบ่
ไหวเนาะ
อ๋อ
เพราะว่า
อันขอกำลังใจจากอันพ่อแม่พี่น้องซีรีส์ทางบ้านเนาะเมืองชนบุรีเนาะก็มาหับส้มหับเบิ่งนำกันเนาะเพื่อความบันเทิงเนาะตอนนี้การแล้วเลยเนาะไถนาก็ธรรมดาบ่เมื่อยปานใด
ซีรีส์เด้อ
บ่ได้มึงไปฝาก
จะไหนไปเจอกันอยู่ที่เฮือนเบากีฬาเนาะ
เสียงมึงแบบ <laughs> มันนานเกินนั่น
ไปพบกันอยู่เฮือนเบากีฬาขอขอบใจเนาะตอนนี้ก็หันได้แล้วเรียบร้อยเนาะกำลังออกเบิ่งผลงานของเบากีฬาเนาะมื้อนี้เราเป็นลูกสายเดียวเนาะเห็นไร่เห็นนาพ่อแม่ก็ทุกข์ยากเนาะอยู่แบบธรรมชาติ
พ่อแม่ลูกไม่เห็นไหนน้ำเรื่องพ่อแม่ก็ทุกข์ใจแล้วมันสิบ่แล้ว
จะนาบ่แล้วเนาะมื้อนี้
ดูมาบอลนอนนี่เขาดูตัวเขาหูเถิง
พี่น้องตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วกำลังสิพากันเดินทางเมื่อเนาะ
ยอมเพื่อจะตาสิบอก
โอเค
มือใหม่นะมือใหม่
เก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อยแล้ว
บ่มั่วได้พุ่นน่ะ
ไปเดี๋ยวเฮายังสิหมางหัวออกอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปตัดออก ก็ขับออกคนทางยากแล้วก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งฮอเทือนเนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิหมางหัวแล้วแล้วก็ประกอบอีก
ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าสิมาลักไก่พอส่งเสียงดังบ่ได้เนาะพอก็นอนอยู่ในเฮือนเนาะตอนนี้ ซึ่งเฮาเห็นไก่แล้วไก่อยู่พุ่นเนาะ ซึ่งเฮาสิไล่เอาเนาะ ไก่โตพุ่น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 เห็นบ่โต
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิไปจับไก่เนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่ากีฬาสัมผัสมาเมื่อกี้เนาะสัมผัสว่ากีฬามาเมื่อกี้นะ บอกติดๆคัดๆเนาะเพราะว่าอมจะอมอยู่เจ็บคอน้อยๆไปเดี๋ยวเราไปจับกันเลยเนาะ
แต่บ่แม่น2ขีดเนาะที่ว่าเจ็บคอเนี่ยเจอกันพี่น้องไป
เนาะพี่น้อง ไป
จับไก่ไหม จะจบ
เนี่ยพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วเนาะ
ได้แล้วเนาะ บ่ได้มาได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอาหารการกินอยู่แล้วเนาะ
มันเป็น
นี่ทาง
เพราะว่า
วัฒนธรรมอยู่แล้ว
และ
สู้เฮา
นี่ทางขนมจี
แล้วพี่น้องเฮาสิไปขุดขาเนาะตอนนี้เนาะ ก็คือแบบว่าได้ไก่มาแล้วเนาะตัวหนึง ก็มาเตรียมอันเมนูหลักเนาะบ่แม่นเมนูหลักอีหยังก็ส่วนประกอบ ก็คือหัวขาเนาะพี่น้อง
วัตถุดิบประกอบ อันนี้ก็มาขุดหัวขาอยู่ในสวนของบ่าวหลาเองเนาะ บ่ไกลบ่ไกล
แม่นแท้ๆมันแบบนี้เนี่ยแม่นแท้ๆ
แม่นหยังเนาะ
แม่นส่วนอันนั้นบ่ละ
เบิ่งเหลือกเอาหัว ตอนนี้ก็ตัวนี้มันเอายากเนาะต้องเอาก็นี่
ในเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับในสวนเนาะผูก กกมาหุงได้หลายแล้วพี่น้อง แต่เป็นหมากแน่แล้วก็ยังบ่ทันเป็นบางแน่
เราก็ได้หัวขามาแล้วเนาะ
บ่ได้ยินดอกเสียงมันใหม่อยู่พี่ <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องไปเฮาออกไปนอกกัน
เอามาหุ้งเอามาหุ้งไป
ไม่ให้มาหุง น้องมาเอาใบขี้หูด
หรือฝั่งไทยเขาเอิ่นว่าใบมะกรูดเนาะ
ใบมะกรูด
ตอนนี้ข่าตะไคร้ใบขี้หูด
กบมังนาวเนาะตินี่
อันนี้ก็แม่นกกมะนาวเนาะกกมะนาวธรรมชาติปลูกเอง
เออแม่นแล้วไฟสิมาปลูกให้เจ้า <laughs>
ตุกนมซาลิงเนี่ย นมเจียวเนี่ย
<laughs> เปรี้ยว
ไปไปไปเล่นที่อื่นไป
<laughs> ตอนนี้นะข่าวตาเฮาก็กำลังสิไปสภาพเบากีฬาเนาะ
เอาอันวากีฬาอันสบายดีเนาะ
อ๋อสวัสดี
อันเจ้ากำลังสิเฮ็ดหยังนี่
ปีหนาวพี่เนยปีหนาวมากล้องแน่
ข่อยกำลังเก็บใบขี้หูดอันไปใส่ต้มไก่เนาะ
อ๋อไก่อันไก่ในบ้านนี่บ่ไก่ไผน่ะ
ไก่ ไก่แม่นแล้วไก่คอกเองนี่แหละไก่พอเสิงไปหลักลงได้นี่เสิงเจ้าเป็นคนจับลงได้นี่เลย
บ่ได้ลักติแบบบ่ได้ลักของผู้อื่นติ
อย่าปาก อย่าปากดังอย่าปากดังจังหน่อยพอข่อยสิได้ยิน
อ๋อเด้อๆๆขอโทษขอโทษ
พ่อข่อยนอนอยู่พ่อข่อยนอนอยู่
เด้อขอโทษ
แล้ว
อัน อันนี้
<laughs>
โอ้ย
อันนี้คือหยังเนาะ
โอ้ยเนาะ บ่เป็นแล้วเนาะตอนนี้
เอาพี่น้อง
ตอนนี้ก็ฮ้อน
เอาพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ส่วนประกอบเมนูหลักเราตำลังนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปตอนนี้ก็มาใส่ เครื่องหัวข่าหัวสิไคร้อิหยังเนาะ
ใส่เบิดบ่
เพื่อมันดับกลิ่นคาวนะพี่น้องสมุนไพรทั้งหลายนะเป็นยาหมดแหละ
อย่าดิบปะ
นี่ก็บ่ตากำลังผักบักหุ่งสิตำกินกับอันนี้เนาะกับต้มไก่ ก็ เดี๋ยว ถ้าเฮ็ดกินให้หยังแล้วเนาะก็ถ้าไปเบิ่งกินพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
มาเด้อ ต้มไก่แซ่บๆสูตรบ่าวสวรรค์
บ่ว่านี่นะ
คนมึงส่วนกูอะ
รถเนี่ยสวรรค์นะคือ
บ่าวแข้งสวรรค์คืออยู่แล้วไอ้บ่าวสวรรค์ว่ะอยู่ที่ไหน
อยู่สวรรค์น่ะ
อยู่สวนไง
อืมได้ บ่เลี้ยง บ่เลี้ยงก็เลี้ยงหน้า
มีเนื้อสัตว์
หือ
อืมจังซี่แล้ว
เอาผมบุญเชียว
อันนั้นพ่อพี่น้องเป็นจะได้แน่เนาะอันจะหลังจากที่ชมคลิปบรรยากาศ<laughs> การม่วนได้ฮับปาร์ตี้เนาะ ก็คือแบบว่าวิธีบ้านๆเฮาเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ คันผิดพลาดอะไรก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็แบบว่าเฮ็ดอันใดดูหมิ่นแบบ ผิดพลาดไปหรือแบบว่ามีพวกแบบ อิหยังต่างๆนานาที่แบบผิดพลาดไปหั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือแบบว่า สไตล์บ้านๆเฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดแบบ เป็นสไตล์ของเราเองเนาะพี่น้องเนาะก็แบบขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามา ຮັບຊົມຕິດຕາມຄລິບນີ້ຈົນຈົບເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເຂົ້າໃຫ້ມາຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕຸງເຮັດຄລິບລົງໃໝ່ໆເນາະ ແລ້ວກໍອີກຄັ້ງໜຶ່ງກໍຄືເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕຸງເຮັດຄລິບລົງເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕຸງກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະສຳລັບຄລິບໜ້າ.